สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง Pphet คนเดิมนั่นเองนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำคลิป Noob to Pro การหาอีกิทภายในเวลาเพียงแค่ สิบห้า ชั่วโมง ตั้งแต่คุณได้ก้าวขาเข้ามาในเกม arise crossover จะเป็นยังไง ไปดู เอาล่ะครับทุกคนพอเราเข้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็คือเดินมาแบบโอ้โหแบบสง่าผ่าเผยนั่นเองนะครับแล้วก็มาตีตัวนี้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับดูนะครับดูหน้ามันนะโหมันใส่แว่นตาซะเท่เลยนะทุกคนก็เราก็ต่อยปล่อยต่อยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนะทุกคนพอมันตายเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะให้เราสกัดเงานั่นเองนะสมมุติว่ามันตาย ไป โอเค เมื่อมันตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมันก็จะมีสองอันก็คือ Arise กับ Destroy นั่นเองนะครับผมนะให้อธิบายง่ายๆก็คือ Arise เนี่ยครับก็คือการก็คือจะเป็นการที่เราเนี่ยครับทำการสกัดเงาก็คือทำให้มันมันเป็นธาตุเราเองนะทุกคน โดยการที่เราพอตีมันตายปุ๊บเราก็มีอะไรทั้งหมดสามครั้งพอเรากดไปปุ๊บหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง อันนี้ก็คือไม่ติดนะทุกคนเป็นตัวอย่างที่บอกว่ามันไม่ติดนั่นเองนะซึ่งการที่มันติดมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนดูเอาไว้ดวงของพี่ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับทุกคนพอเราได้เงามันเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนมันก็จะมาเข้ามาในกระเป๋าของเรานะทุกคนนี่ครับทุกคนแล้วเราก็กดตัว B ครับผมนะเป็นการเสกมันขึ้นมาเนาะทุกคนนี่ครับผมนี่อย่างเท่เลยทุกคนซึ่งตอนต้นเกมเนี่ยครับทุกคนก็อาจจะไม่มีกระบองเหมือนผมนั่นเองนะครับแต่ผมเพื่อเอามาเพื่อจะรีวิวง่ายๆเนาะทุกคน อ่าเมื่อเมื่อเราได้ตัวละครแรกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนต่อไปก็คือเราก็ควรที่จะฟาร์มเพิ่มเนาะทุกคนเพื่อที่จะให้มันครบสี่ตัวเนาะเพราะว่าเกมนี้ใส่ทั้งหมดสี่ตัวนั่นเองนะครับทุกคนอ๋อใช่ผมลืมบอกไปอย่างนึงนั่นเองนะครับทุกคนก็คือพอเราเนี่ยได้มาปุ๊บเราสามารถสั่งให้มันโจมตีได้เนาะทุกคนให้มันไป attack เนาะมันก็จะไปต่อยให้เราเนาะซึ่ง damage ของมันเนี่ยครับก็ถือว่าช่วงต้นเกมก็ถือว่าพอได้นะครับทุกคนพอตายปุ๊บอ๋อผมลืมอธิบายเรื่องการกด destroy นะทุกคน destroy เนี่ยครับก็คือสามารถกดได้สามรอบเหมือนอะไรเนาะทุกคนก็คือพอกดปุ๊บมันจะกลายเป็นเพชรให้เราเนาะซึ่งเพชรเกมนี้เนี่ยครับเอาไว้สำหรับการซ่อมประตู dungeon เนาะทุกคนเนี่ยพอเราตีตายปุ๊บเราก็สามารถ destroy มันมาได้เลยเนาะซึ่งโอกาสมันก็จะสุ่มเนาะแต่แต่ทำไมมันไม่สุ่มให้กูก็ไม่รู้เนาะทุกคนนี่เห็นไหมมันก็จะสุ่มนั่นเองนะอ่ากดไปครับเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือไม่ได้เนาะอ่าเมื่อเรานะครับรวบรวมแก๊งยากุซ่าของเราได้ครบทั้งหมดสี่ตัวเรียบร้อยนะทุกคนเราก็จะทำการไปตีตัวละครที่เก่งขึ้นเนาะทุกคนอ่ะนี่เราก็ไปตีมาเลยเนาะทุกคนอันนี้ผมก็ปล่อยได้เลยเนาะเพราะว่ามันเก่งอยู่แล้วนะสำหรับตัวละครต้นเกมเนาะอ่ามันก็ต่อยต่อยไปครับทุกคนนี่นะเห็นไหมมันก็จะใกล้ตายแล้วเนาะอ่าพอเราตายปุ๊บเราก็เหมือนเดิมครับสกัดเงามาเนาะทุกคนอ่าถ้าไม่ติดก็ไปหาตัวใหม่แล้วก็ต่อยใหม่นะทุกคน นี่เลยจัดการไป let's go อ่าเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนอ่าซึ่งเราจะทำอย่างนี้นั่นเองนะครับจนกว่าเราจะสามารถซัดหน้าชเวจงอินได้เองนะครับทุกคนก็คือเราก็คือต่อยไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับผมนะก็คือสามารถฆ่าชเวจงอินได้นะทุกคนเพราะว่าชเวจงอินเนี่ยครับผมนะก็คือถือได้เรียกว่าเก่งมากๆเลยนะสำหรับเกาะแรกเนาะก็คือพื้นฐานนะทุกคนก็คือฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนเราสามารถได้ชเวจงอินมานะทุกคนนี่เห็นไหมชเวจงอินเนี่ยครับก็คือเลเวลถึงเลเวลมันจะน้อยนะทุกคนแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่แรงพอสมควรนั่นเองนะครับก็คือชเวจงอินเนี่ยครับคืออยู่ในระดับที่สี่เลยนะครับในเกาะนั่นเองนะก็คือเป็นตัวละครที่เก่งระดับที่สี่ของเกาะเลยนะทุกคนซึ่งความเก่งเนี่ยครับก็คือจะไล่ตามตามนี้เลยนะทุกคนก็คือจะไล่จากตัวนี้ที่อ่อนที่สุดนั่นเองนะครับก็คือจะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงมดนั่นเองนะมดเนี่ยครับก็คือตัวละครที่เก่งที่สุดนั่นเองนะครับใน Solo Leveling นะทุกคนโอเคนะครับทุกคนเมื่อเราได้ชเวจงอินจนมาครบทุกตัวแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็คือผมมีชเวจงอินครบแล้วเนาะซึ่ง damage เนี่ยครับก็พอพอได้เนาะทุกคนพอถูๆไปถ่ายๆไปได้เนาะทุกคนเราก็จะทำการขึ้นสะพานมาเลยนะทุกคนเพื่อที่จะมาตีไอตัวนี้ต่อนั่นเองนะครับเกมนี้ก็ค่อยๆไปทีละตัวนะช่วงต้นเกมอาจจะนานนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะเราก็ตีตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับก็คือตีอย่างเงี้ยแหละครับไปเรื่อยๆเนาะซึ่งพอเราตีไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยครับก็คือตัวของซ้ายมือเราเนี่ยครับก็คือซ้ายซ้ายสุดของเราเนี่ยครับมันจะมีคำว่า damage กับ ดี พี เอส นั่นเองนะครับผมนะ ดี พี เอส เนี่ยครับก็คือ damage ที่เราทำต่อวินาทีเนาะซึ่ง damage เนี่ยคือ damage โดยรวมของเราเนาะทุกคนซึ่งเราเนี่ยครับก็ควรที่จะ ทำ ดี บี ซี ในเกาะนี้ครับได้มาสักประมาณหมื่นนึงก็ยังดีเนาะทุกคนแต่อันนี้คือผมก็คือไม่ได้ปั้นพวกนี้มาเนาะก็เลยทำให้ damage มันดูน้อยเนาะแต่แต่ว่าทุกคนที่เล่นนะครับควรปั้น damage ไปสักประมาณหมื่นหนึ่งเนาะก็คือแบบรวมตีพวกนี้ด้วยเนาะก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้ damage โดยรวมของเราเนี่ยครับแตะหมื่นเนาะก็คือ ดี พี เอส ของเราเนี่ยครับแตะหมื่นเนาะทุกคนมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ อ่ะทุกคนพอเราฟาร์มมาเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนในตอนนี้เนี่ยคือผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยครับสามารถตีตัวละครเลือดแสนหนึ่งได้อย่างง่ายดายนะทุกคนพอเรารู้สึกว่าเราเนี่ยครับสามารถตีตัวละครที่เลือดเนี่ยประมาณแสนหนึ่งได้แบบชิลๆสบายๆซึ่งแล้วแต่คนเนาะว่าชิลๆสบายๆของแต่ละคนแล้วเป็นยังไงเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าชิลสบายๆของผมเนี่ยมันก็โอเคแล้วเนาะก็คือ damage ดี พี เอส ประมาณ สามพัน กว่าเนาะทุกคนก็ถึงถึงรู้สึกว่ามันแบบโอเคแล้วอะเออซึ่งตัวละครที่ผมใช้เนี่ยก็คือตัวละครง่อยๆครับก็คือพวกตัวละครพวกนี้เนาะทุกคนต่อไปเนี่ยครับ stage ต่อไปที่ทุกคนควรที่จะไปเลยเนาะก็คือ step ต่อไปนะก็คือเราควรไปเกาะมดนะทุกคนซึ่งการไปเกาะมดเนี่ยครับก็คือคุณจะสังเกตตัวรูปมดไหมทุกคนเราก็ไปเลยเนาะทุกคนเกาะมดซึ่งวิธีการไปเนี่ยมีอยู่สามวิธีก็คือหนึ่งก็คือใส่โค้ดเนาะทุกคนผมก็คือจะขึ้นโค้ดให้ตรงนี้เลยปั๊บ นี่อ่ะทุกคนพอทุกคนใส่โค้ดเป็นเสร็จเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเราก็จะทำการบินไปเลยเนาะทุกคนที่แล้วก็ที่ผมบอกว่าสามอย่างเนาะทุกคนที่ผมบอกก็คือ ก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือบินไปครับผมนะก็คือบินไปเลยครับนี่ครับที่มังกรบินไปเลยเนาะอย่างที่สองก็คือการซื้อเรือเนาะทุกคนซึ่งซื้อเรือเนี่ยครับมันจะมีท่าเรือตรงนี้นะให้ทุกคนเนี่ยครับสามารถซื้อแล้วก็ไปได้เนาะอีกอีกหนึ่งวิธีสุดท้ายก็คือการว่ายน้ำไปนี่แหละครับอืมก็คือแต่ว่าวิธีที่หนึ่งเร็วที่สุดเนาะก็คือการบินไปนะทุกคนก็คือใส่โค้ดที่ผมขึ้นเอาไว้ให้แล้วก็อยู่ใต้ล่างคลิปด้วยนะทุกคนก็เราก็คือจะบินไปเลยนะทุกคนอ่าแล้วก็บินไปเจาะเกาะมดเลยเนาะเมื่อเราบินไปถึงเกาะมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนสิ่งที่เราควรมองหาเนี่ยครับก็คือไม่ใช่มดที่มันแบบโหพี่เลือดแม่งเยอะมากอะไรอย่างงี้นะทุกคนทุกคนใจเย็นนะครับมันจะมีมดที่มีเลือดน้อยมากๆอยู่เองนะครับให้ทุกคนนะครับไปจัดการตัวนั้นเนาะอ่านี้ เจ็ด เอ็ม นะนี่ไม่ใช่ตัวเราต้องการเนาะเราก็สามารถบินไปดูได้ครับอันนี้ตัวเล็กๆครับอาจจะใช่อ่านี้ประมาณ ห้าแสนนะทุกคนเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีเลือดแต่ละตัวที่มันต่างกันนะนี่ครับ แสนสามหมื่นนะทุกคนก็คือตีมันเนาะก็คือพยายามตีมันให้ตายนะทุกคนพอเราตีตายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็นตัวของ พวก ตัวมันมาเนาะทุกคนก็คือให้อะไรมันจนได้ตัวมันมาเนาะเมื่อเราเนี่ยครับผมได้ทำการเก็บตัวอย่างมดเนี่ยครับได้ครบทั้งหมดสี่ตัวแล้วเนาะทุกคนอย่างต่อไปก็คือเราเนี่ยครับพยายามฟาร์มเวลมดพวกนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อจะรอ dungeon เกิดนั่นเองนะครับซึ่ง dungeon ที่ผมแนะนำที่จะให้ลงก็คือ dungeon ของด่าน Solo Leveling นะทุกคนซึ่ง ยิ่งแรงมากก็ยิ่งดีนะทุกคนเพราะว่าถ้าหากว่ายิ่งแรงมากเนี่ยครับเราจะสามารถเข้าไปเพื่อจะเก็บตัวละครพวกแบบตัวเล็กๆตัวน้อยๆได้เนาะทุกคนซึ่ง เลือดเนี่ยครับของพวกดัน Solo Leveling แบบ rank A กับ rank S เนี่ยมันจะประมาณสักสิบล้านเนี่ยแหละครับให้ทุกคนเนี่ยครับพยายามฆ่ามันให้ได้เนาะทุกคนโดยใช้มดสี่ตัวนี่แหละครับเพื่อจะฆ่ามันให้ได้เนาะพอเราฆ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็สกัดเงาตัวเล็กตัวน้อยมาเนาะทุกคนซึ่งการที่เราเนี่ยสกัดเงาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยครับคือ base damage มันจะสูงมากในช่วงแรกๆของทุกคนผมก็จะเอามาให้ดูนะก็อย่างเช่นมดเนี่ยครับ rank E เนี่ยทุกคนที่เราฟาร์มกันมาเนาะก็คือจะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะทุกคนแต่ถ้าหากว่าเราได้ตัวพวกเนี้ยในระดับ rank S เนี่ยครับผมนะมันก็จะพอๆนะทุกคนซึ่งผมแนะนำให้เป็นชเวที่เป็น rank S นะเห็นไหมครับว่า damage มันก็จะโดดมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะทุกคนแล้วเราก็ใช้ตัวละคร rank S ได้หรือ rank A ได้นะทุกคนสำหรับการลง dungeon นะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครลงไหวนะทุกคนก็สามารถลงไปยันที่สามารถตีตัวละครอย่างอีกริดให้ตายได้เลยนะทุกคนเพราะว่าการที่เราฆ่าอีกริดตายนะครับผมนะในระดับ rank A ถึง rank S เนี่ยครับถือว่าเป็นผลดีมากๆเลยเนาะซึ่งจริงๆแล้วครับดัน Solo Leveling เนี่ยเราสามารถ คือพอมันมาปุ๊บเราสามารถลงได้เลยนะไม่ต้องจำเป็นว่าต้องเป็น rank อะไรเนาะขอแค่ให้สามารถลงผ่านเนาะหรือถ้าไม่ผ่านก็เก็บแค่ตัวเล็กตัวน้อยเอาก็ได้นะทุกคนก็คือไออีกิทเนี่ยครับในระดับ rank S เนี่ยครับมันตีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะทุกคนคือเปิด base damage มันสูงมากเลยเนาะแล้วเราก็จะใช้พวกตัวละครอย่างอีกิทไปยาวๆเลยเนาะทุกคนอ่ะเราจะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสามารถตีมดระดับตีมดระดับ rank S เข้าเนาะทุกคนซึ่งมดระดับ rank S เนี่ยครับมันเป็นหน่วย trillion เลยนะทุกคนโอเคนะครับเมื่อเราเนี่ยมีตัวละครอย่างมดเนี่ยครับที่เป็นมดระดับ rank S แล้วเนาะเราพอเราได้เราได้มันมาปุ๊บเนี่ยเราอย่าเพิ่งทำอะไรกับมันเนาะทุกคนเราจะทำการเอามด rank S เนี่ยครับไปทำการ evo ให้มันกลายเป็น rank เอส เอส นะทุกคนคือมด rank เอส เอส เนี่ยครับคือ damage มันแรงมากๆเลยนะในช่วงที่มันแบบเลเวลตันนะทุกคนอ่าซึ่งมดระดับ rank S เนี่ยครับหายังไงก็คือหาตามเกาะเนาะซึ่งเลือดมันจะประมาณสิบ trillion เนาะทุกคนก็พยายามตีให้มันตายนะทุกคนอ่าพอเราตีมันตายปุ๊บเราก็สกัดเงามันเนาะแล้วถ้าเราสกัดติดเราก็จะสามารถมาทำได้นะทุกคนโดยการที่เราเนี่ยครับก็คือมาตรงนี้นะครับไปหาริมูรุเนาะทุกคนแล้วก็หามดใน rank ต่างๆไปใส่ไปเนาะทุกคนอ่าประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมเอ้ยผมเหมือนผมจะขาดมด rank C ผมไปหาแป๊บนึงนะทุกคนตอนนี้ผมก็เอามาเป็นครบไปที่แล้วนะสำหรับมดที่ผมได้ทำการฟาร์มมานะทุกคนอ่าผมก็กดไปเลย ปั๊บปั๊บปักปักปั๊บปั๊บครับผมนี่ครับมันก็ได้เป็นมดระดับ rank เอส เอส มาแล้วทุกคนโดยที่เราจะใช้ทั้งหมดห้าล้าน gem หรือไม่ก็ประมาณห้าสิบเก้า ticket ได้นะครับทุกคนก็คือโทเค็นเนาะเออผมพูดผิดเอาเราก็กดแลกไปเลยครับทุกคนพอเราได้มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะจะได้เป็นมด เอส เอส มาเนาะซึ่งถามว่าทำไมถึงต้องจำเป็นที่จะต้องเป็นมด เอส เอส เพราะว่ามันเป็นมดที่อ่ามันเป็นตัวละครที่สามารถทำ rank เอส เอส ได้ง่ายที่สุดในทุกตัวละครแล้วนะทุกคนอ่าก็คือ damage มันเนี่ยก็ถือว่าพอสมควรนะทุกคนอ่าถ้าเทียบกับตัวละครตัวอื่นนะ เอส เอส ของมันเนี่ยครับอ่ามันก็จะประมาณถ้าเวลตันนะมันก็จะประมาณสามสิบ billion เลยนะทุกคนซึ่งเยอะมากๆเลยนะทุกคนถ้าเราใส่ทั้งหมดสี่ตัวนะทุกคนอ่าต่อไปก็คือเราก็คือให้หามดแบบนี้นะครับทุกคนให้ครบทั้งหมดสี่ตัวเนาะทุกคนถ้าหากว่ามีใครสามารถใส่ได้เจ็ดตัวก็เราสามารถเอาตัวอื่นแถมไม่ได้นะทุกคนแต่ของผมผมสมมุติว่าแบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนาะก็คือมีแค่สี่ สี่สล็อตเนาะทุกคนแล้วก็เป็นสายฟรีด้วยเนาะแล้วก็คือใส่ตัวเนี้ยมาให้ครบทั้งหมดสี่ตัวนะทุกคนอ่าแม่ใส่ครบสี่ตัวเนาะทุกคนแล้วก็เวลประมาณตันได้ยิ่งดีนะทุกคนพอเราตันเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเราก็จะไปตีตัวของ Ant King เนาะทุกคนก็คือประมาณสี่ตัวเนี่ยตีประมาณสัก สามสี่ประมาณห้านาทีอ่ะผมผมให้แบบเลนๆเลยประมาณห้านาทีก็คือประมาณสามสิบ trillion นะทุกคนพอเราตีครบสามสิบ trillion แล้วเนี่ยครับผมนะสำหรับตัว Ant King นะทุกคนต่อไปก็คือเราก็คือต้องรอให้คนอื่นนะครับ ที่เก่งกว่าเราเนี่ยครับก็คือช่วยลุมตีให้มันตายเนาะพอเราตายเสร็จพอมันตายเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเนี่ยครับภาวนาสวดภาวนาให้กดอะไรได้ติดเนาะทุกคนพอเราติดได้เบลูมาปุ๊บเนี่ยครับก็คือถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเบลูเนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะทุกคนคือมันแบบว่าแค่ตัวเดียวก็คือสามารถแบบว่าจบคอนเทนต์เกมนี้ได้เกือบทุกอันเลยนะทุกคนยกเว้นแบบ dungeon สูงๆเนาะทุกคน dungeon พวกเกาะแบบรองท้ายกับสุดท้ายเนาะอ่าก็คือตัวของเบลูเนี่ยระดับ เอส เอส เนี่ยครับถือว่า base damage มันประมาณ หกพันสองร้อยยี่สิบห้า เลยนะทุกคนเอ้ยประมาณ หกพันสองร้อย ห้าสิบ เนาะทุกคนอ่ะเมื่อกี้ผมพูดผิดไปหน่อยเท่าทีเมื่อกี้มันเบอร์เบอร์เนาะทุกคนอ่ะซึ่งถ้าเราแบบว่าเลเวลมันตันๆนะทุกคนก็คือถือว่ามันตีประมาณสามร้อยหกสิบหก billion เลยนะทุกคนซึ่งถ้าเราได้ได้มาแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำเบลูตัวต่อไปได้ง่ายขึ้นมากเลยนะทุกคนเพราะว่าเราทำ damage ได้เร็วขึ้นนะทุกคนก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ที่ผมทำมาแล้วทุกคนก็สามารถปรับใช้กันได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็คือผมก็จะทวนให้แบบเร็วๆสั้นๆง่ายๆนะทุกคนก็คือเปิดมาก็คือทำยังไงก็ได้ให้ damage ตัวเองสามารถจบบทในเลือดประมาณสัก หนึ่งแสนถึงห้าแสนได้นะทุกคนพอเราได้มดมาปุ๊บเนี่ยให้เราเอามดเนี่ยครับผมนะก็คือไปหา dungeon ต่างๆที่มีแบบว่า rank สูงๆนะทุกคนก็คือลงแล้วก็เก็บพวกตัวละครต่างๆใน rank ที่มันสูงๆเนี่ยครับให้มันได้เนาะทุกคนแล้วก็พอเราได้ตัวละครที่ rank สูงๆปุ๊บเนี่ยให้เราเนี่ยครับพยายามที่จะทำมดระดับ เอส เอส ให้ได้เนาะทุกคนพอเราได้มดระดับ เอส เอส ทั้งหมดครบสี่ตัวแล้วเนี่ยทุกคนเราก็จะเอามดทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยครับไปตีเบลูให้ตายเนาะทุกคนพอเราตีเบลูตายก็ถือว่าจบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำยังไงให้เราสามารถจาก noob ไป pro ได้อย่างรวดเร็วประมาณสิบห้าชั่วโมงเนาะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราแบบขยันเล่นจริงๆนะครับมันไม่ถึงสิบห้าชั่วโมงด้วยซ้ำบวกกับดวงของเรา timing ต่างๆของเราที่แบบแบบว่าในช่วงเวลาที่เราฟาร์มเนี่ยครับ dungeon แบบว่าแบบดีๆมันมาเนาะทุกคนเช่นแบบ Solo Leveling ระดับ rank S เนาะ dungeon Solo Leveling แล้วเราก็แบบสกัดเงาได้อีกกิจมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้จากสิบห้าชั่วโมงเนี่ยครับเร็วขึ้นมากเลยนะทุกคนอาจจะสักประมาณสิบสองชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงได้เลยนะแล้วก็ถ้าเรามีเพื่อนช่วยเล่นด้วยเนี่ยครับแป๊บเดียวก็เสร็จครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนที่มารับชมกันนะทุกคน วันนี้เจอกันนะทุกคน see you again tomorrow ครับ bye.